เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสายแบบแบบแบบว่าให้รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า เฮ้เฮ้เฮ้ ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจให้เก็บรักษา ยอมจำนนนะเธอแล้ววันนี้แค่แรกเห็นหน้า ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอแลกเบอร์โทร อ้อย
เหมือนไม่ได้มาแข่งกันเลยนะฮะ เหมือนมา entertain ทุกๆคนให้มันแบบสนุกจริงๆ เต็มที่จริงๆ กระแตดูแล้วเป็นยังไงครับ
<laughs> ไม่ยอมกันเลยค่ะ รู้สึกเหมือนกันว่าไม่ได้มาแข่งเลยค่ะ เหมือนทุกคนมาสนุกด้วยกันค่ะ
เออ
เป็นเป็นความรู้สึกที่ดีมากเลยชอบมาก รู้สึกลืมไปเลยว่าแบบจะต้องตัดสินปกตินี่จะต้องเขียนแล้วว่าใคร
เออ อันนี้ไม่ได้เขียนเลย
<laughs> ดูลืมตัดสิน เออใช่ไหมลืมเขียนไปเลยแบบเออเพลินจ้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อย่าบอกนะว่าสองคนน่ะแอบไปรับงานคู่
ก็ entertain ดีมากอ๋อดี
ดูมันมันน่ารักอ่ะ
คือโจทย์เป็นเพลงเร็วแล้วทำได้ดีมากสำหรับเรื่องของการ entertain นะคะ น่ารักมากเลยทั้งคู่เลยค่ะ
มาทางฝั่ง commentator บ้างครับ คุณหนึ่งจักรวาลรู้สึกยังไงบ้าง
ผมนึกกันมาดูพวก after party อ่ะ
After Party
ไม่เหมือนมาแข่งมันมันมาดูโชว์นะ
เออเหมือนคุณ
แล้วก็เออผมว่าเป็นโชว์ที่ดีนะผมว่าวันนี้ ใครจะแพ้หรือใครชนะผมว่าไม่สำคัญหรอกผมว่าทุกคน ภูมิใจแล้วก็ดีใจที่ได้ดูโชว์จากน้องสองคนนะครับ
คุณเป็กกี้
ค่ะ
คุณถนัดเพลงนี้มาก คุณแบบเออมีอะไรอยากจะแนะนำน้องทั้งสองคนหน่อยไหม
เออ จริงๆแล้ววันนี้ทั้งคู่นะคะต้องบอกเลยว่ามันมีผัดกันหลุดผัดกันดีผัดกันคนละหนุบคนละหนับทั้งท่าเต้นทั้งอะไรอีกคนนึงเต้นอีกคนนึงรับอีกคนนึงส่งโชว์นี่มันก็เลยดูกลมกล่อมมันปลดล็อกของความเครียดไม่มีความเครียดและความกดดันอยู่ในนี้เลยทั้งคู่ถือว่าทำด้วยใจโชว์นี้ถือว่ารักมากเลยค่ะ
ถึงเวลาที่เทรนเนอร์และ commentator จะต้องลงคะแนนแล้วครับ เชิญครับ และผลการตัดสินอยู่ในมือของผมแล้ว ผู้ที่จะได้เป็นเจ้าของเก้าอี้หมายเลข สิบสอง ก็คือ เฉือนกันแค่สี่คะแนนเท่านั้นและเจ้าของเก้าอี้หมายเลขสิบสองก็คือน้อง พึ่งครับ ความรู้สึกเป็นยังไงบ้างน้องพึ่ง
ดีใจนะคะแล้วก็วันนี้มันสนุกจริงๆค่ะเพลงเมื่อกี้นี้ที่ น้องพึ่งกับน้องปุ้ยนะได้แสดงออกไปนะคะก็คือเป็นเพลงที่สนุกแล้วก็วันนี้น้องพึ่งกับปุ้ยก็เต็มที่ค่ะวันนี้ก็ถือว่าสุดยอดแล้วนะคะก็ขอให้ปุ้ยถ้าเกิดว่าไปเวทีหน้าหรือว่าเจอกันเวทีไหนก็ทักทายกันนะคะเป็นมิตรภาพที่ดีค่ะวันนี้ขอบคุณมากจ้า
เอาละนี่คือมิตรภาพที่ดีที่เกิดจากเวทีลูกทุ่งไอดอลของเรานะครับและพึ่งจะต้องเรียกว่าไปสานฝันของเราต่อในรอบต่อไปถ้าพร้อมแล้วเชิญกับเก้าอี้หมายเลขสิบสองครับ กลับมาที่น้องปุ้ยกันบ้างความรู้สึกตอนนี้เป็นยังไงครับ
ค่ะ ก็โล่งค่ะ
โล่ง
ค่ะ
คือเราทำเต็มที่แล้ว
เต็มที่
และเราก็ได้อยากร้องกับคนที่เราอยากร้องด้วย
ใช่ค่ะ
แล้วเดี๋ยวเราจะกลับไปเป็นคุณครูอนุบาลใช่ไหมฮะ
เหมือนเดิมค่ะใช่
เราจะจับเด็กๆมาเต้นแบบนี้ไหม
ก็ถ้ามีกิจกรรมก็ต้องเต้นแบบนี้ค่ะ
และความฝันจริงๆของเราอยากเป็นอะไร
อยากมีซิงเกิล
อยากมีซิงเกิลเป็นของตัวเองเอาล่ะแต่วันนี้ ความฝันมันยังไปไม่ถึงแต่อย่าทิ้งความฝันนี้นะครับสู้กันต่อไปนะครับวันนี้เต็มที่แล้วเพียงแต่คุณยังไม่พร้อมที่จะเป็นลูกทุ่งไอดอลนะครับขอบคุณครับน้องปุ้ยครับ